เฮ้ย ขนอะไรอ่ะ นี่มันขนนกนี่นะโอ้โหทำไมกระจุยกระจายแบบนี้อ่ะเนี่ย สงสัยโดนตัวอะไรลากไปกินแน่ๆเลยเฮ้ยพี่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 มันมีเสียงไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นน่ะพี่
เหรอ
ใช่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 
ไหนเดี๋ยวพี่ฟังก่อน เฮ้ย เสียงไดโนเสาร์จริงด้วย เฮ้ยมันอยู่ในบ้านเรานี่
ยา เออเบื่อจังเลยพ่อเติ้ลก็ไม่อยู่ไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งให้เราอยู่คนเดียวยังไงล่ะโอ้ยทำไงล่ะทีนี้เออ
เจ้าจูเนียร์มันไปเล่นอยู่ตรงไหนเนี่ย ฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง เดี๋ยวก็เป็นหวัดอีกหรอก เฮ้ย จูเนียร์เป็นอะไรอะ
ก็พอเติ้ลนะดิทิ้งจูเนียร์ไว้อยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะพี่เกด พี่เกดพาผมไปดูหนัง Jurassic World หน่อยสิ พ่อเติ้ลไม่เคยพาผมไปดูเลยอ่ะ
วันนี้พี่ไม่ว่างอะไว้เสาร์อาทิตย์ก่อนได้ไหมอะ
เออไม่เอาไม่เอาจะดูเดี๋ยวนี้จะไปจะไปอ่ะพี่เกดจะไปจะไปอ่ะ
ดื้อจังเลย ไปอ่านหนังสือไป เดี๋ยวก็เรียนไม่ทันเพื่อนหรอก อยากโง่เป็นควายเหรอ
ไม่มีใครพาเราไปเลยอ่ะ ทำไมไม่มีใครพาเราไปเลยอ่ะใจร้ายกันจัง เฮ้ยไปหาอะไรเล่นหลังบ้านดีกว่าเออ ไปแล้วเว้ย ลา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  เฮ้ย ขนอะไรอ่ะ นี่มันขนนกนี่นะโอ้โหทำไมกระจุยกระจายแบบนี้อ่ะเนี่ย สงสัยโดนตัวอะไรลากไปกินแน่ๆเลยเฮ้ย อุ้ย เต็มเลยเนี่ยดูสิ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนไดโนเสาร์เลย เฮ้ยแต่ถ้าเราไปดูคนเดียวเราต้องโดนมันกินแน่ๆเลยไปตามพี่เกตมาดูด้วยดีกว่า พี่เกตพี่เกต
เฮ้ย อะไรเป็นอะไรจูเนียร์วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ผมได้ยินเสียงไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นนะพี่ไปดูกับผมไหม
โอ้ไม่เชื่อหรอก อยากดูหนังมากใช่ไหม ก็เลยมาหลอกพี่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่พี่ผมได้ยินเสียงอยู่ตรงนั้นจริงๆเสียงไดโนเสาร์จริงๆ
อ่าไปไปไปรำคาญไปช่วยดูด้วยก็ได้
มาเลยพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามผมมาตามผมมา เฮ้ยพี่เกตเสียงมันอยู่ในบ้าน
ไหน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 
พี่ลองฟังดูดีๆสิ นั่นไงนั่นไงได้ยินไหม
เฮ้ย
เสียงมันอยู่ในบ้านน่ะพี่เกตเอาไงดีพี่
นั่นสิ
เฮ้ย
ไปไหนกันหมดวะ ไอ้สองคนนั้นมันเป็นอะไรกันงึ้งงักงึ้งงักอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าพี่นุคุงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
พี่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 มันมีเสียงไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นน่ะพี่
เหรอ
ใช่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 
ไหนเดี๋ยวพี่ฟังก่อน เฮ้ยเสียงไดโนเสาร์จริงด้วย เฮ้ยมันอยู่ในบ้านเรานี่
ใช่เลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวหาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อน เฮ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ยนี่ไง
เดี๋ยวตามพี่มานะ เฮ้ย เสียงมันอยู่ตรงหน้าทีวีทุกคน อืม ไดโนเสาร์ ยา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไดโนเสาร์
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เฮ้ยเอ้าเติ้ลนี่เหรอเฮ้ยนึกว่าไดโนเสาร์เมื่อกี้ได้ยินเสียงอ่ะ ไปแล้วเหรอ
เห็นไปตรงนู้น
เอ้า เมื่อกี้เสียงพี่เติ้ลใช่ไหม
ไม่รู้
เอ้า
มามาไม่ทันได้ยินแค่เสียง
เฮ้ย แล้วเราก็นึกว่าไดโนเสาร์เนาะ สรุปเป็นเสียงพี่เติ้ล โอ้ย กลัว ใจหายเลยป้าไปทำงานกันดีกว่าโอ้
ไปกันดีกว่าเออ
เราก็นึกว่าไดโนเสาร์เข้าบ้าน